ครับเรื่องของความชำนิชำนาญเนี่ยนะครับถ้าได้รับการซ้อมมาเป็นอย่างดีมันก็พลาดยากอะเนาะแต่เอาละบางครั้งบางคราฝึกมาดีเตรียมการมาดีแล้วแท้ๆแต่ของมันก็พลาดกันได้
ค่ะ โอ้ย
งานนี้เสียหมา
สงสารน่ะ
เสียหมาจริงๆโอ้ย
นางแอกอ่ะโอ้ย
คือผมเดาเอานะว่าแต่ก่อนมันคงกระโดดข้ามได้ แต่วันนี้มันคงพลาดน้ำหนักมันเพิ่มเหรอหรือยังไง
มันเคยโดดแหละ
โอ้แต่เห็นแล้วสงสาร
โอ้ดังแอกเลยอ่ะเจ็บนะนั่น
เอา คุณผู้ชมครับสุนัขมันชอบเล่นกับคนอยู่แล้วนะแต่เท่าที่ดูเนี่ยเขาคงจะได้รับการฝึกมาแหละ
ฝึกมาค่ะ
เนาะแต่ด้วยความที่ว่าเอาของมันพลาดกันได้เห็นแล้วก็อยากจะบอกว่าสงสารแล้วก็เห็นใจเจ้าสุนัขตัวนี้จริงๆเอางั้นยังไงซะไม่เป็นไรลูกเอ้ยไปฝึกใหม่
ฝึกมาใหม่
กินให้น้อยลง
<laughs>
นะกินน้อยลงเดี๋ยวผอมเพรียวเหมือนเดิมก็กลับมากระโดดข้ามได้
เขาเรียกว่านักรบก็ต้องย่อมมีบาดแผลเสมอ
ใช่ไหมกลับไปนอนเลียแผลก่อน
สงสารน่าจะเจ็บด้วยแหละทั้งเจ็บทั้งเปียกทั้งอาย
<laughs> ต้องสู้กันต่อไป